สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า หรือ boopaya นะครับ ก็เขียนไว้กับข้างล่างแล้วก็คอมเมนต์ให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกัน อิทธิพลของชาวกรกฎลัคนากรกฎไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองเปิดมาเป็นไพ่ The High Priestess นะครับมาพร้อมกับไพ่สิบ ถ้วย The Moon แล้วก็สามดาบใบสุดท้ายแถวบนได้เป็นราชินีถือถ้วยโอเคครับ ชาวกรกฎลัคนากรกฎอาจจะยังคงต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของการคิดการตัดสินใจการทำอะไรเนี่ยมักจะมีในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความผิดหวังแต่ก็มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นจากไพ่สิบถ้วยนะครับแปลว่าถ้าเราแบบ move ตัวเองออกจากความรู้สึกหรือความรักความสัมพันธ์อ่าแล้วก็พยายามกลับมาเป็นตัวของตัวเองให้เร็วที่สุดให้ดีที่สุด แล้วคุณจะเป็น new version ที่ดีมากกว่าเดิมอิทธิพลของไพ่กรชาวกรกฎลัคนากรกฎนะครับอย่าซีเรียสกับไพ่ที่มันเป็นแบบ negative ไพ่ที่มันเป็นปัญหาเราอย่าไป negative หรืออย่าไปคิดเยอะกับมันเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะการที่เราอะเห็น ไพ่ negative เนี่ยมันดีตรงที่ว่าเราสามารถปรับหรือหาทางแก้ไขได้เพราะถ้าเกิดเราไปโฟกัสกับไพ่พลังงานลบแบบนี้มันจะทำให้เราอะครับไม่มีความสุขกับในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์เราต้องเข้มแข็งด้วยตัวเราเองเราต้องเป็นคนที่พัฒนาได้ด้วยตัวของเราเองนะครับเราไปโฟกัสเรื่องสิบถ้วยอย่าไปโฟกัสเรื่องสามดาบ The Moon The High Priestess เราไม่ไปโฟกัสเราจะโฟกัสเรื่องความสำเร็จในเรื่องของความสุขความสมหวังปลายทางปลายอุโมงค์มันมีสิบถ้วยเกิดขึ้นแต่ก็ไม่ละเลยนะครับในเรื่องของไพ่ negative เราควรเอามันมาเป็นบทเรียนหรือเอามันมาเป็นแบบ เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นเครื่องเตือนใจแล้วกันเพื่อให้เราจะได้ไม่ทำในสิ่งที่มันเป็นตามไพ่เนาะไพ่บอกว่าความรักความสัมพันธ์แน่นอนคุณอาจจะ sensitive ค่อนข้างเยอะมากมีไพ่ทั้ง The Moon ทั้งสามดาบทั้ง The High Priestess มาเนี่ยชาวกรกฎลัคนากรกฎบอกเลยว่า super sensitive นะครับ super sensitive เลยถามว่ามันคืออะไร super sensitive แปลว่า มีอะไรนิดอะไรหน่อยเราก็จะจิตตกเราก็จะวิตกกังวลเสียใจนะครับกับปัญหานะทุกข์ใจกับปัญหาความรู้สึกและความสัมพันธ์เสมอเลยดังนั้นชาวกรกฎควรที่จะต้องละทิ้งหรือลดละเลิกไปเลยยิ่งดีนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกสิ่งเหล่านี้ผมรู้นะครับว่าทุกคนเลิกไม่ได้หรอกแต่ เราลดเราละได้นะ อืม ลดความคาดหวังลงไปก่อน เพราะอะไรรู้ไหมครับ ผมเห็นคนที่มาดูดวงกับผมเนี่ยร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คาดหวังกับความสัมพันธ์มากๆ แล้วก็กดดันด้วยกับกับการอ่านไพ่ของผมด้วย อืม บางคนก็กดดันนะครับ อันนี้ไม่ได้ว่านะครับ แต่แค่บอกว่ากดดันนะ รู้เลยว่ากำลังวิตกกังวลกับในเรื่องของความรู้สึกเกินไป ราชินีถือถ้วย เราต้องหนักแน่น เราต้องมั่นคง เราต้องยืนหยัดในลักษณะของความรู้สึกที่มีต่อตัวเราเอง แล้วก็ความสัมพันธ์ คุณต้องเชื่อก่อน ถ้าคุณไม่เชื่อ ความรักความสัมพันธ์จะไปต่อไม่ได้เด็ดขาดเลย หรือถ้าเกิดคุณเชื่อแต่เชื่อในทางที่ที่มันเป็นไปไม่ได้ มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะคุณยังไม่เชื่อเลย แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไง ถูกไหม แม้กระทั่งจิตเรายังโปรแกรมจิตว่ามันเป็นไปไม่ได้ แล้วมันจะเป็นไปได้หรือไง นะ ต่อให้มันเป็นไปได้คุณก็ไม่ยอมรับมัน ดังนั้นเนี่ยบอกเลยว่าเราควรที่จะต้องเอาตัวเองออกจากความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้น อะไรที่ไม่ชัดเจน อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมาก บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด บางทีการที่คุณเสียใจเนี่ยไพ่ขึ้นมาสามดาบเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาทำกับเรานะ แต่เรารู้สึกเอง เรารู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่ชัดเจน เราอาจจะรู้สึกเองก็ได้ว่า คือเราเหมือนกับเรากำลังหลอกตัวเอง ไพ่ The Moon บอกเลยนะครับว่าถ้าขึ้นในในความรู้สึกของคุณ แปลว่าคุณน่ะหลอกตัวเอง นะครับ ประมาณนั้น ถามว่ามันจะหลอกตัวเองได้ยังไง บางคนไม่ยอมรับความจริง คนหลอกตัวเองไม่ยอมรับความจริงครับ อืม นะ คืออยากจะบอกว่าไม่ยอมรับความจริงเพราะอะไร กลัวการเจ็บปวด กลัวการสูญเสีย กลัวว่าตัวเองจะไม่เหมือนเดิม กลัวว่าเขาจะไม่รัก เราก็เลยไม่ยอมรับความจริง อืม ประมาณนั้น อันนี้มันเป็นจิตวิทยามันลึกมากนะครับ ผมขอไม่พูดถึงเพราะว่าผมไปศึกษาพวกจิตวิทยามา ค่อนข้างเยอะ แต่ไม่ได้ว่าตัวเองเก่งนะครับ แต่แค่ว่าศึกษามาบ้างเนาะ ประมาณนั้น ไพ่บอกแบบนี้ เพราะว่าความสำเร็จยังเกิดขึ้น เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่เพิ่มเติมนะ ราชินีถือถ้วยคุณต้องพยายามหากำลังใจให้กับตัวเองนะครับ เพื่อให้เปลี่ยนผ่านตัวเองไปให้ ให้เป็นแบบใน new version ที่ดีกว่า แล้วคุณจะได้รับผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีแน่นอนนะครับ อย่างแรกเลยนะ เรามาดูไพ่ใบแรกนะครับ แถวล่างได้เก้าดาบ พลังงานก็ยังลบอยู่นะครับ เก้ามา เอ่อ เจ็ด เจ็ดไม้ สองดาบเนี่ย พลังงานคือแบบ ความรักความรู้สึกของเราทั้งนั้น สี่ถ้วยเห็นไหม มันมาต่อกันนะ หนึ่งไม้ โอเค อันนี้เริ่มมี passion โอ้ หกถ้วย นะ มาแล้ว หกถ้วย คืออยากจะบอกชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะครับ ว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่คุณอ่อนแอมากๆในเรื่องของสภาวะอารมณ์และความรู้สึก ถามว่าทำไมเกิดอะไรขึ้นกับตัวเราเอง ในทางโหราศาสตร์บอกว่าในช่วงเดือนเมษาเนี้ย มีดาวอาทิตย์ราหูแล้วก็ดาวศุกร์โคจรกุมกันอยู่ในภพ สุภะคือความสำเร็จคือสิ่งที่คุณคาดหวังนั่นแหละเอาง่ายๆสุภะคือสิ่งที่มันเป็นอนาคตอ่ะมันคือความสำเร็จทุกรูปแบบอ่ะนะครับกับความสัมพันธ์ พอเวลาดาวมันไปดับกันอยู่ตรงนั้นน่ะดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาว แห่งความรักในภพของดวงโลกนะครับดาวศุกร์เป็นความรักใช่ไหมครับแล้วดาวคู่ก็เป็นดาวเสาร์ที่อยู่ในเรือนมรณะไปอีกมันเลยทำให้เราอะค่อนข้างที่จะเนกาทีฟในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์เหมือนเราทำอะไรไปแล้วเนี่ยมันไม่ส่งไปถึงใจของเขาแล้วคุณก็รู้สึกว่ามันพอส่งไปไม่ถึงใจของเขาปุ๊บเนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราไม่มีเราไม่มีประโยชน์เราไม่มีคุณค่าหรืออาจจะ เหมือนเขาไม่เห็นใจเราเขาไม่รักเราเราก็จะคิดไปเวนี้เพราะว่าอะไร The Moon มันคือความรู้สึกในสัญชาตญาณในการหลอกตัวเอง หลอกตัวเองได้ทั้งข้อดีและข้อไม่ดีที่หลอกตัวเองในทางที่ดีเพราะว่าเหมือนแบบ เขาไม่ได้คิดอะไรกับเราแล้วแต่เรายังหลอกว่าเขายังรักเราอยู่อันนี้ก็คือการหลอกลวงตัวเอง หรืออย่างที่สองเขายังรักเราอยู่แต่เราก็คิดว่าเขาคงไม่รักเราหรอกเขาคงมีคนอื่นแบบนั้นเป็นต้นเนี่ยนะครับมันแปลว่าหลอกลวงตัวเองนะครับไม่ยอมรับความจริงนั่นแหละเออประมาณนั้นผมไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนนิสัยแบบนี้แต่ช่วงอารมณ์ตอนเนี้ยคุณจะเป็นแบบนี้แต่ไม่ต้องกังวลเพราะมีไพ่หกถ้วยมากับไพ่สิบถ้วยมาแสดงว่าโอกาสของความรักความสัมพันธ์ย่อมเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีก่อนที่คุณจะได้สิบถ้วยคุณได้หกถ้วยก่อน หกถ้วยแปลว่าคุณจะได้รับโอกาสสิ่งดีๆคนที่คุณอยากได้คนที่คุณอยากเจอคนที่คุณอยากถวิลหาอยู่มีโอกาสที่เขาจะเติมเต็มความรู้สึกจาก สิ่งที่คุณมีจากหนึ่งไม้หนึ่งไม้คือ passion นะครับ passion คืออะไร passion คืออ่าแรงปรารถนาหรือแปลอีกนิดนึงก็คือความแบบ ตื่นเต้นความรู้สึกที่มีต่ออีกบุคคลหนึ่งอะความกระตือรือร้นที่อยากจะมีเขานั่นแหละนะครับมันก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาคุณได้ถ้าคุณเปลี่ยนเป็น new version ที่ดีกว่าเดิม วงเล็บนะเวอร์ชันที่ดีกว่าเดิม คุณจะสามารถเอาชนะใจของเขาได้และทำให้เขากลับมามีความรู้สึกและ commitment ต่อตัวคุณได้ค่อนข้างดีเลยนะครับถึงแม้ดาวเสาร์จะอยู่ในภพเรือนมรณะที่เป็นดาวคู่ก็จริง นะครับแต่ไม่ได้แปลว่า คู่ตกเรือนมรณะทุกคนจะแย่หมด แต่ถ้าเรายิ่งทำให้มันแย่จะยิ่งแย่ไปกว่าเดิมแต่ถ้าเราทำให้มันดีขึ้นมันก็จะกลับมามีโอกาสดีๆได้อีกครั้งหนึ่งมรณะคือการเปลี่ยนแปลงไม่ได้แปลว่าจบสิ้นตายจากนะครับอย่าเข้าใจผิดเนาะบางคนแปล โหราศาสตร์ไม่เป็นแปลไพ่ไม่เป็นอย่าจับต้นชนปลายเองนะครับมีลูกดวงบางคนเนี่ย เห็นไพ่ลายแล้วแบบกลัวมากนะครับผมเข้าใจนะเพราะว่าคุณอ่านไพ่ไม่เป็นถ้าอ่านไพ่เป็นคงไม่มาดูดวงถูกไหมอันนี้เข้าใจแต่ก็ต้องตระหนักรู้และเข้าใจในสิ่งที่ผมถ่ายทอดออกไปด้วยว่าตัวคุณเองกำลังมีอนาคตที่ดีถ้าคุณรู้จักเติมเต็มความรู้สึกคุณจะสามารถเปลี่ยนผ่านให้เขาอะกลับมาสนใจเรากลับมาชอบเรากลับมามีความรู้สึกดีๆกับเราอะไรที่รู้สึกน้อยอะไรที่รู้สึกไม่มั่นใจอะไรที่รู้สึกว่ากำลังเหนื่อยกับการที่จะต้อง action กับเขากำลังมีความรู้สึกว่ากำลังเครียดเหลือเกินกับปัญหาของความรู้สึกที่เขาไม่เติมเต็มให้เรา เอาตรงนั้นน่ะออกจาก ความรู้สึกของเราก่อน คุณกำลังรับพลังงานลบมามากเกินไปนะครับคุณกำลังลบพลังงานลบมากเกินไปอะไรที่ไม่ชัดเจนค่อยเป็นค่อยไปนะครับนะโอกาสของความรักมันยังมีคือคุณต้องรู้จักที่จะทำตัวให้ตัวเองเป็นตัวของตัวเองราชินีธาตุน้ำเนี่ยบอกเลยว่าราศีกรกฎเป็นราเป็นราศีธาตุน้ำต้นธาตุก็พูดก็พูดได้เลยว่าคือราชินีถือถ้วย คุณกลับมาเป็นตัวของตัวเอง นะครับสิบถ้วย ถ้าคุณกลับมาเป็นตัวของตัวเองได้เป็น new version ที่ดีกว่าที่คุณกำลังไม่ตกกังวลใดๆนะครับหรือกำลังแบบน้อยนั่นนี่นั่นนะครับถ้าคุณเปลี่ยนตรงนั้นใหม่ delete ทุกอย่างออกไปเริ่มต้น passion ตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่งเปลี่ยนเป็น new version ใหม่เป็นเป็นตัวของตัวเองแล้วคุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนาสิบถ้วยนะครับจริงๆอ่ะเขาชอบคุณนะเขายังรู้สึกดีกับคุณนะ แต่คุณไม่เป็นตัวของตัวเองเขาเลยไม่ชอบในเวอร์ชั่นที่เป็นเป็นแบบ พลังงานลบอ่ะเอาง่ายๆแต่ถ้าคุณเป็นเวอร์ชั่นในพลังงานบวกเขาจะชอบคุณมากเขาจะเข้าหาคุณเขาจะตามหาคุณนะครับไม่ว่าสิ่งใดดังนั้นชาวกรกฎคิดให้ดีว่าถ้ายังอยากมีเขาในชีวิตเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับให้เป็น new version ที่ดีกว่าหรือสร้างสมดุลให้กับตัวเองเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมหรือเป็นตัวของตัวเองให้ได้ดึงทุกอย่างให้เป็นตัวของตัวเองเพราะคุณกำลังสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองทั้งหมดเลยที่ไพ่บอกมา ไพ่พลังงานลบทั้งหมดบอกว่าคุณไม่เป็นตัวของตัวเอง ชาวกรกฎลัคนากรกฎเป็นราศีที่ลึกซึ้งมากนะครับเพราะว่าเป็นราศีของสภาวะจิตใจดังนั้นจะ attack ที่ใจก่อนเบอร์แรกเลยดังนั้นคุณจะเข้มแข็งได้ก็เพราะใจของคุณด้วยนะครับทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำมากกว่านี้เป็นดวงของคุณแอดไลน์ได้ที่ boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ